ครับพี่ปอกสิ
ครับ สวัสดีครับ
ครับกับการมาเป็นที่ปรึกษาโปรเจกต์นี้ครับยังไงบ้าง
ก็ต้องขอบคุณเอ่อน้องบอส น้องซูเปอร์บอสนะครับที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้แล้วก็เป็น produce แล้วก็คือเขาเป็นทีมงานของพี่เนี่ยเออมานานแล้วหลาย ๆ ปีแล้วนะครับ ก็คือเริ่มจากการเป็นทีมงานกัน แล้วก็เออเขามี passion ในเรื่องของการทำเพลงนะครับ โดยเฉพาะในยุค เก้าสิบ และแล้วก็ทำซีรีส์ คือเขาเป็นคนที่มี passion มากๆ แล้วก็ตั้งแต่มาเป็นทีมงานเนี่ยก็ตั้งใจมากๆนะครับ ก็เออก็เขาก็เลยเหมือนกับเชิญพี่เป็นที่ปรึกษา พี่ก็เลยให้คำปรึกษาในหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องการติดต่อขอซื้อลิขสิทธิ์เพลงการทำสัญญานะครับ แล้วการขอสปอนเซอร์อะไรต่างๆนะครับ ก็แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยพี่เป็นเป็นเหมือนกับเอ่อคำแนะนำเป็นเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เขาลงมือทำซึ่งน้องซูเปอร์บอสเนี่ยทำได้ดีมากๆ แล้วก็นักแสดงทุกคนที่มาร่วมเนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากๆครับ
ครับแต่การเลือกเพลงนี่คือเขาเป็นคนเลือกเอง
ก็ เออคุณซูเปอร์บอสเป็นคนเลือกแต่ว่านำมาปรึกษากันนะครับ ว่าว่าจะติดต่อลิขสิทธิ์แบบนี้ยังไงอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ
Update ช่วงนี้ในปีนี้จะมีผลงานอะไรที่ที่แต่งและแบบแฟนๆได้ฟังบ้าง
อ๋อ ตอนนี้คือเออมีผลงานที่ทำเพลงเออประกอบหนังที่จะส่งเมืองคานนะครับ ครับ ของคุณปลาโกมารทัศน์นะครับเอออันนี้คือคืออันหนึ่งแล้วก็มีทำให้คุณแอนจักรพงศ์นะครับ ก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับเพลงเออโฆษณาเพลงสร้างแบรนด์ นะครับ ก็ก็ในเบื้องต้นในตอนนี้จะมีประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีผลงานของน้องซูเปอร์บอสเรคคอร์ดนี่แหละ ซึ่งจะมีคุณต้นธนสิทธิ์มีเอ่อหลายๆหลายๆโปรเจกต์เลยที่เจ๋งๆนะครับ แล้วก็มีเอ่อศิลปินหลาย ๆ คนนะครับ เช่น เอ่อเกสโนวาก็มาก็ก็มาด้วยนะครับ คือต้องรอติดตามจริงเพราะว่าอย่างมีโปรเจกต์หนึ่งชื่อ Yesterday เอ่อ Once Once More นะครับ น่าจะออกน่าจะภายในปีนี้นะครับ ถ้าทันนะครับ ก็จะมีรวมศิลปินแบบเยอะมากนะครับ มีทั้งน้องนัทเดอะสตาร์นะครับ น้องต้นธนสิทธิ์เอ่อแล้วก็เอ่อทั้งเกสโนวาด้วยนะครับ มีมีหลาย ๆ คนเลยต้องรอรอติดตาม
จริงๆจริงๆพี่เป็นอิสระหรือว่าเป็นสังกัดเลยป่ะครับ
ณตอนนี้เป็นอิสระครับ แต่ก่อนหน้านี้คือเอ่อถ้าเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วอยู่ที่ G เอ่อที่ อาร์ เอส นะครับ แล้วก็ช่วงเอ่อช่วงช่วงในเอ่อ หลังสิบปีเป็นต้นมาเนี่ยอยู่ที่แกรมมี่มาตลอด แล้วก็เพิ่งจะมีเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วที่ออกมาแล้วแล้วก็มารับงานเออเป็นเหมือนกับของเป็น music production ของตัวเองครับ
เรียกว่าตามวัยและประสบการณ์และที่แบบก็แต่งมีผลงานที่หลากหลายในตอนนี้นะครับอย่างนี้เนี่ยพี่ก็เป็นตำนานแบบ
ใช่ครับ
เพลงวัยรุ่นสองพันเหมือนกันเนาะทีนี้แบบว่ามีมีอาจจะอยากจะแต่งกลับไปแต่งเพลงวัยรุ่นแต่เป็นยุคนี้บ้างเลยครับพี่
ครับ เออจริงๆก็อยากทำนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ยยังไม่ได้มีงานที่เป็นลักษณะนั้นเท่าไหร่
เข้าใจ
ครับ
ครับผมแล้วมีรับสอนแต่งเพลงไหมครับพี่
อ๋อในอนาคตคิดว่ามีแน่นอนครับ
ครับก็เรียกว่าตอนนี้คือสามารถเอ่อรับงานได้ก็พี่บอก แนะนำเลยครับว่า
แนะนำ
อ๋อ
จะเปิดช่องทาง
ช่องทางแบบเผื่อใครติดต่อพี่
อ๋อครับก็เออถ้าสมมติว่าใครสนใจที่จะทำทำเพลงนะครับแล้วก็เป็นมิวเออเป็น music production ที่ทำผลงานแบบมืออาชีพแล้วก็ยังเออลูกค้าที่ตอนที่เป็นลูกค้าอยู่ในตอนนี้เป็นลูกค้า วี ไอ พี นะครับก็จะมีคุณแอนจักรพงษ์แน่ๆของบริษัท เจ เค เอ็น ที่เออมีงานต่อเนื่องนะครับที่ที่ได้ที่ได้ทำแล้วก็คุณปลากรมทัศน์แล้วก็เออมีเออของน้องซูเปอร์น้องซูเปอร์บอสนี่นี่ก็ช่วยหลายๆโปรเจกต์เลยนะครับ ยังไงสามารถติดเออติดต่อมาได้โดยเฉพาะเพลงสร้างแบรนด์เพลงโฆษณาในตอนหลังเนี่ยทำเยอะมากครับแต่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าเป็นเพลงเออเพลงป๊อปก็สามารถทำได้เช่นกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ทำมาตลอดเนาะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจนะครับ Post กสิ Thinking นะครับ P O S T Post K A S I apostrophe S T H I N K I N G นะครับหรือว่าพิมพ์ว่าปอกสิปอรอกลันก ไก่สเสือสระอีก็ได้ใน Facebook จะขึ้นมาเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากครับ